เล็กเซียวหงส์ ดรรชนีเทพสะท้านฟ้า ให้เสียงภาษาไทยโดยหิมพานต์
มีคนอยู่ไหม หวยมั่วแล้วเปิดประตูเปิดประตูสิ เฮ้ย ข้าเคาะอยู่ตั้งนานไม่เห็นมีใครมาเปิดประตูเลย
กลางวันแสกๆจะปิดประตูทำไม อ๋อ
ฮะ
จะเห็นอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
ในวังหลวงเกิดเรื่องใหญ่ ฮ่องเต้เป็นบ้าไปแล้ว เขาฆ่าคนมากมายเลือดไหลนองในวังดั่งสายธาร
ทูลไทเฮาท่านอ๋อง เพื่อนข้ามาแล้ว
คุณใจคุณใจ
ฮะ3 เดือนมานี่ ฮ่องเต้จิตใจล่องลอยฝันร้ายติดต่อกันตอนนี้ถึงขนาดเป็นบ้าฆ่าคน
คุณใจคุณใจ
หวยมั่วแล้วเจ้าต้องตรวจให้แน่ชัดว่าฮ่องเต้เป็นโรคอะไรกันแน่
ฝ่าบาท
ลูกแม่
ฝ่าบาท
แม่
ฝ่าบาท
ฝ่าบาท
เป็นยังไงบ้าง
ฝ่าบาทเป็นอะไรไป ฝ่าบาท ฝ่าบาทไม่เป็นอะไรใช่ไหมฝ่าบาท
ไม่เป็นอะไรใช่ไหมฝ่าบาท
ฝ่าบาท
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 คุณใจคุณใจคุณใจ นอนเยอะจังเลยนอนเยอะจังเลย
ฝ่าบาท
ทูลไทเฮา จากที่ข้าน้อยวินิจฉัยฮ่องเต้ไม่ได้ถูกผีเข้าและไม่ได้ถูกคุณไสยแต่ว่า โดนวางยาพิษพะยะค่ะ
ฮะ ห่วยมั่วแล้ว พิษที่ฮ่องเต้ได้รับร้ายแรงแค่ไหน นานแค่ไหนจึงจะรักษาหาย
ทูลไทเฮา ตอนนี้ฮ่องเต้ถึงขั้นคลุ้มคลั่งฆ่าคน เกรงว่าจะอยู่ได้แค่อีก100 วันพะยะค่ะ
อาการของฮ่องเต้และซือไท่เหมือนกันทุกประการเลย ดูท่าต่างก็โดนยาพิษที่หาได้ยากยิ่งนัก
ทุกคนที่อยู่ที่นี่ฟังให้ดี หากใครกล้าพูดออกไป ว่าฮ่องเต้จะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่100 วันจะโดนโทษสร้างข่าวลือปลุกปั่นประชาตัดหัวทันที
ไทเฮาพะยะค่ะโปรดให้เวลาข้าน้อยอีกหน่อยข้าน้อยจะต้องพยายามเต็มที่เพื่อช่วยฮ่องเต้พะยะค่ะ
หมอเทวดาหวยพิษนี้เข้าไปในร่างกายของฮ่องเต้ได้อย่างไร
จากที่ข้าน้อยคาดการณ์ เป็นไปได้ว่าเข้าสู่ร่างกายฮ่องเต้พร้อมกับอาหารพะยะค่ะ
ห่วยมั่วเหลา จะบอกว่าพิษนี้เข้าไปเพราะอาหารที่ฮ่องเต้เสวยเป็นไปไม่ได้หรอก นับแต่วันที่ฮ่องเต้เกิด อาหารทุกวันที่เขากินรวมถึงทุกเวลาที่เขาไปแต่ละตำหนักของว่างและของบำรุงที่เขากินเข้าไปข้าเป็นคนตรวจกับมือของข้าเอง ทุกขั้นตอนต่างก็ใช้คนเก่าแก่ซื่อสัตย์ภักดี แม้แต่การหาพิษก็ยังใช้แต่เครื่องเงิน จะมีปัญหาได้อย่างไรกัน
ข้าน้อยกล้าที่จะบอกว่า คนที่วางยาพิษใช้วิธีการที่ชั่วร้ายอย่างมาก ไม่สามารถตรวจพบได้ง่ายๆพะยะค่ะ
หัวหน้าเจ้า
หม่อมฉันอยู่นี่
จะรับผิดชอบเรื่องการตรวจสอบทุกคนที่เข้าออกตำหนักนอนของฮ่องเต้ หลายปีมานี้ฮ่องเต้ไม่ค่อยออกไปนอกวังดังนั้นทุกสถานที่ที่เขาเข้าออกจะต้องมีการบันทึกเอาไว้จะไปเอาออกมาตรวจสอบให้ละเอียด
รับพระบัญชา ไทเฮาพะยะค่ะ กำจัดพิษต้องให้ยาที่ถูกต้อง ซึ่งจะเป็นต้องรู้ปัญหาสองข้อ ว่าเป็นพิษอะไรกันแน่ ทำยังไงถึงจะกำจัดพิษได้ โปรดอนุญาตให้หม่อมฉันนำเลือดที่ฮ่องเต้กระอักออกมากลับไปตรวจสอบ เพื่อหาวิธีรักษาฮ่องเต้ให้ได้โดยเร็วที่สุดพะยะค่ะ
ได้
พิษอะไรกันที่ทำให้คนโดนพิษกลายเป็นคนประหลาดเช่นนี้
ข่าวลือที่ว่าผีร้ายตาแดงออกฆ่าคน ข้าพเจ้าคงได้ยินมาบ้างแล้ว หากช่วยข้าแล้วทำให้หาตัวการที่ฆ่าคนเจอ เจ้าก็ยังจะไม่สนใจเหรอ
หรือว่านางจะรู้ว่าตัวการที่วางยาพิษเป็นใคร
พูดสิรีบพูดออกมาว่าใครเป็นคนวางยาพิษฮ่องเต้รีบพูดมาจะพูดหรือเปล่าพูดมา พูดออกมา พูดสิ จะพูดไม่พูด นี่
คุณใจหวย เจ้ารู้ลึกซึ้งกว้างขวางแต่ยังไม่รู้ที่มาของพิษนี้อย่างนั้นเลย
พิษนี้หาได้ยากยิ่งนัก อาการของพิษกับยาแมลงพิษอินทรีทองที่บันทึกไว้ในหนังสือคล้ายคลึงกันอย่างมากเลย
เจ้าว่าใครกันที่ใจกล้าเช่นนี้ถึงขนาดที่วางยาพิษฮ่องเต้เพราะเหตุใด ถึงต้องใช้วิธีการนี้เพื่อเอาชีวิตฮ่องเต้หรือ
ผู้ที่โดนยาแมลงพิษชนิดนี้ จะไม่ตายในทันที แต่ดวงตาจะเป็นสีเลือด เกิดภาพหลอนว่าผีร้ายติดตามตัว และยัง มีอาการฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม ร้อยวันให้หลัง ร่างกายจะเปื่อยเน่าและตายไป เขาว่าความต้องการของคนที่วางยา ก็เพื่อยืดเวลาออกไป จนได้ตามประสงค์ที่เขาไม่อาจบอกใครได้
ระวังระวัง
เข้ามาเลย นี่
เล็กเซียวหง จะตามมาตั้งแต่วังหลวงจนถึงที่นี่ข้าเดาอยู่ว่า จะปรากฏตัวตอนไหนกันแน่
ช่วงนั้นที่เจ้าต้องการข้ามากที่สุด ข้าถึงปรากฏตัวไงเล่า
เจ้าคนเดียวจะล้มได้กี่คนกัน
ระวังตัวด้วยสิ
ของข้าคนสุดท้ายแล้ว
ข้าก็เหมือนกัน
มันจองนะมันมีการจองด้วย ถอยแล้ว
ถอยแล้วถอยแล้ว
พวกเขาไปกันหมดแล้วเหรอ
คณะเล็กเซียวหงคารวะท่านอ๋องเว่ย
จอมยุทธเล็กไม่ต้องมากพิธีหรอกเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนพวกนี้มาจากไหนหรือว่ามีอะไรที่พิเศษไหม
ดูแล้วพวกเขาไม่เหมือนนักสู้ของภาคกลาง แต่ว่าพวกเขามาเพื่อฆ่าหวยมั่วเล้าจุดประสงค์มีเพียงหนึ่งเดียว
พวกเขาไม่ต้องการให้ข้ารักษาโรคให้ฮ่องเต้
ข้าจะให้ทหารของข้าคุ้มกันพวกเจ้ากลับบ้านพวกเจ้าระวังตัวด้วย
นายท่าน
นายท่าน
ข้าหัวม้วนแล้วไม่ได้ ยังมีหน้ากลับมาพบข้าอีก
พวกเราวางแผนอย่างแยบยลแต่ก็ยังทำพลาด นึกไม่ถึงว่าอยู่ๆเล็กเซียวหงก็ปรากฏตัวออกมา ขอนายท่านให้โอกาสกับพวกเราอีกครั้ง
โอกาส จะมีครั้งที่สองได้ยังไง ต้องใช้ยาแมลงพิษฆ่าฮ่องเต้เท่านั้น ข้าจึงจะฟื้นฟูบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ได้ ทุกคนที่ขัดขวางข้าสมควรตาย
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
นี่คือจุดจบของผู้แพ้
นายท่าน
นายท่าน
มีอะไรมอบหมายอีกหรือไม่
มีอะไรมอบหมายอีกหรือไม่
นึกไม่ถึงว่าหวยมั่วเล้าตาบอดมองไม่เห็นวรยุทธ์กลับมีไม่น้อย ข้าหวยมั่วเล้าครั้งแรกไม่สำเร็จ ตระกูลหวยจะต้องเพิ่มการคุ้มกันเข้มงวดขึ้น หวยมั่วเล้าต้องตาย ชีวิตน้อยๆของเล็กเซียวหงปล่อยเขาไปก่อน เขายังมีประโยชน์ต่อเรา
ขอรับ
เจ้าค่ะ
เล็กเซียวหงนะเล็กเซียวหง ทำไมยังไม่กลับมาสักที
อาวุธและเพลงดาบของนักฆ่ากลุ่มนี้ ไม่ใช่ของที่ภาคกลางมี ยาพิษที่หายากเช่นนี้กลับเกิดขึ้นในวังที่การคุ้มกันเข้มงวดและพักกอไว้ที่วรยุทธ์สูงส่งเทียมฟ้าพร้อมๆกัน ดูแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย
เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้ที่บงการแผนร้ายก็ยังไม่ใช่แค่คนธรรมดา อำนาจของพวกเขาเข้าถึงวังหลวงและแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งยุทธภพ ดูท่าเรื่องวุ่นวายครั้งนี้คงเลี่ยงได้ยาก ไม่กี่วันก่อนเพิ่งมีคนเตือนข้ามา นางบอกเขาว่ายุทธภพจะเกิดเรื่องใหญ่
เล็กเซียวหง นี่ทำไมพวกเจ้าเพิ่งกลับมาล่ะ
พวกเราสองคนถูกคนชุดดำโจมตีตาโตของเจ้าไม่เห็นภาพหรือยังไง
ข้าต้องเห็นอยู่แล้วสิข้ากลัวว่าคนพวกนั้นจะตัดแขนตัดขาเจ้าเพราะงั้นถึงได้มารอพวกเจ้าอยู่ตรงนี้ไง
เหรอ
ไม่ทราบว่านี่คืออาซอใช่หรือไม่
ใช่
ไม่ใช่นะยิ้มรับเฉยเลย
ตอนนี้ไม่ใช่แต่อนาคตใช่ เจ้าคือหวยม้วนแล้วละสิข้าชื่ออาซิน
หน้าบานเลยนะ เสือไทยล่ะ
อ๋อคนของคุณชายหวยอาจงหาที่พักให้แล้ว อ๋อใช่แล้วคุณชายเจ้าชอบกินขนมดอกกุ้ยหัวเป็นพิเศษใช่ไหม ข้าทำไว้ตั้งเยอะเนี่ยเจ้ารีบไปชิมสิ
จะรู้ได้ยังไงว่าข้าชอบกินขนมดอกกุ้ยฮัว
เจ้าคนนี้ก็พูดแล้วไม่ใช่เหรอพรสวรรค์ของข้าน่ะทำให้ข้าได้รู้เรื่องราวมากมาย
พลังดวงตาสวรรค์
ฮะเจ้ารู้ด้วยเหรอเจ้าเคยได้ยินมาก่อนเหรอ
ข้ารู้อาจารย์ของเจ้าก็คืออาจารย์ผู้รู้ผู้กล้าเขาคืออาจารย์ใหญ่ของภาคตะวันตก
ใช่แล้วใช่แล้วนี่ได้ยินหรือยังล่ะข้าไปถึงลูกศิษย์พรรคดังเชียวนะอาจารย์ของข้ามีชื่อเสียงมากมาก
ลูกศิษย์ที่อาจารย์ผู้รู้ผู้กล้ารับเข้าพักต้องมีใจอ่อนโยนฉลาดและความรู้สึกไวเจ้าต้องชอบช่วยเหลือผู้อื่นแน่
ไปเถอะไปเถอะพวกเราได้ไปดูแม่ชีกันเถอะ
คือ
นี่พวกเจ้าสนิทกันนักหรือยังไงอ่ะ ฮะ ฮะ เป็นยังไงอาการป่วยของซือไท่ได้แรงกว่าฮ่องเต้ไหม
ข้ารู้สึกว่า แมลงพิษในตัวของซือไท่มีมากกว่าที่ข้าได้มาจากตัวฮ่องเต้มากมายนะ
จากที่เจ้าพูดเนี่ย คือพิษแมลงพิษ100 ปีที่หาได้ยากยิ่ง หวยมั่วเล้าจะมีวิธีหายาถอนพิษได้ไหม
ให้เวลาข้าอีกหน่อยเถอะ ข้าจะทำเต็มที่
ทุกวันที่15ของเดือน ฮวยมั่วเล้าจะตรวจโรคและให้ยาคนป่วยพวกเจ้ารีบใช้โอกาสที่เขาออกไปข้างนอกคนติดตามมาเยอะฆ่าเขาซะ
นายท่านผู้ว่าไม่ผิดบ้านฮวยมีทหารคุ้มกันแน่นหนาจริงๆวันนี้เป็นวันที่ฮวยมั่วเราตรวจโรคและให้ยาคนป่วย เดี๋ยวเขาก็จะออกจากบ้านแล้ว
ต้มยาของซือไทให้เสร็จและเตรียมกล่องยาของข้าในทันทีข้าจะออกไปแล้วเข้าใจไหม อาซอ ไฟของหม้อด้านล่างไม่ค่อยแรงแล้ว
เหรอ หวยเมื่อแล้วเจ้าสุดยอดจริงๆเจ้ามองไม่เห็นแล้วเจ้ารู้ได้ยังไงว่าไฟจะมอดแล้ว
อาซอข้าโตมากับหม้อต้มยาตั้งแต่เด็กแค่ข้าดมกลิ่นก็รู้แล้วว่ามีปัญหาที่ตรงไหน
โถ่เอ้ยเจ้าอย่าเอาแต่เรียกข้าว่าอาซอสิข้ามีชื่อข้าชื่อว่าอาซิน
แต่ว่าในใจเจ้า ชอบให้คนอื่นเรียกเจ้าแบบนี้ละสิ
เจ้ารู้ได้ยังไง หรือว่าเจ้าอ่านใจคนได้อะ ฮะ
ข้ารู้สึกได้จากการเต้นของหัวใจและน้ำเสียงเวลาที่เจ้าพูด จริงๆแล้วเจ้าชอบเล็กเซียวหงใช่ไหม
ข้าไม่ได้ชอบเจ้าหมอนั่นสักหน่อยเขาเป็นคนทุเรศเขาก็แค่พ่อของลูกข้าคนที่ข้าชอบเนี่ยยังไม่ปรากฏตัวสักหน่อย
แต่ว่า เจ้าน่ะเป็นห่วงเขามาก
ข้าไม่รู้หรอกว่าความเป็นห่วงคืออะไรสรุปคือถ้าเขายังชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแบบนี้ต่อไปเขาตายแน่ๆ
<laughs>
ลาลาลาตาตาลาลาคนสวย
<laughs> ยายา เจ้าสอนมันพูดยังไงเน่ะ มันนำทางได้จริงเหรอ
ยายา
คุณชายคุณชาย
ยายา ยายา
หลับตาลง
สวัสดีคนสวย
สัมผัสถึงลมจากปีกของมัน
ฮะ
สวัสดีคนสวย สวัสดีคนสวย
รู้สึกหรือยัง
รู้สึกแล้ว
ข้าอาศัยมันนี่แหละเดินทางไปทั่วสารทิศ จะลองดูสิยายา
ฮะ
ตามเข้ามา
เจ้าจะไปไหนอะ ยายา
ตามเข้ามาเร็วๆสิเดี๋ยวข้าไปดอย
เจ้าจะพาเขาไปไหนเหรอ
ตามเข้ามาตามเข้ามาเขาจะพาไปหาของอร่อย
เข้ามาแล้วยายาโอ๊ย
ยายา จะเล่นสนุกแบบนี้กับแม่นางอาซินได้ยังไง
คนโง่คนโง่โดนหลอกซะแล้วคนโง่คนโง่โดนหลอกซะแล้วถูกนกหลอกจะโง่จริงๆเลยโง่กว่าหมูซะอีกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ เจ้านกบ้าถ้าเจ้ากล้าแกล้งข้าอีกแล้วก็ข้าจะเอาเจ้ามาปิ้งกินผัดกินต้มกิน
ขอบคุณ
ขอบคุณหมอเทวดา
เทวดา
แล้วเนี่ยขอบคุณหมอ
ขอบคุณจริงๆ
เป็นปลิดทิ้ง
ขอบคุณหมอ
เทวดา
ช่างมีใจเมตตา
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณ
อาจจะเจ็บสักหน่อยนะ ไม่ต้องกังวล
ขวัญใจคนยาก
โอ้ยโอ้ย
ใจเมตตาปราณี
หายากสักหน่อยหายาก ไม่เสียเงิน
วางใจเถอะ เดี๋ยวข้าสั่งยาให้เจ้า กินตรงเวลาก็ดีขึ้นเอง
ขอบคุณหมอเทวดาหวย
จะพักผ่อนเยอะๆนะ
ท่านหมอ ลูกของข้าไม่สบายเจ้าช่วยไปดูหน่อยได้ไหม
ได้สิ รอข้าสักครู่นะ
ข้าช่วยเจ้าเก็บนะ
ขอบคุณ
เจ้า มองไม่เห็นเหรอ
ระวังขั้นบันได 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 ไอ
ข้าพาเจ้าเข้าไป
ใครก็ได้ช่วยด้วยไฟเหยียนไฟเหยียนตื่นสิ
รีบไปตามหมอมาเร็ว
ไปเหยียนไม่ต้องกลัวนะ อีก2 วันเดี๋ยวเจ้าก็หายแล้ว
ท่านหมอฝากท่านดูแลนางด้วยนะ
เหตุใดนางถึงเหมือนข้าตอน6 ขวบนักได้เจอกับหมอใจดี
เด็กคนนี้น่าสงสารยิ่งนัก ขาดสารอาหารเรื้อรัง ทำให้ร่างกายไม่อาจขับพิษได้เอง แถมตอนนี้ยังมีบาดแผลเป็นพิษ ข้าจำเป็นต้องอุ้มนางกลับไปรักษา
อันตราย อาจารย์มีกับดักคุณชายระวัง
เด็กดี ข้าจะพาเจ้าไปรักษานะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไร สามีของข้าเดินชนของเนอะ
พ่อแม่ของเด็กเหรอ
พวกเราอยู่นี่
ให้เด็กคนนี้ ไปอยู่กับข้าคืนหนึ่งได้ไหม
เพราะอะไรล่ะ
ไม่มีอะไรมากหรอก ข้าจำเป็นต้องเปลี่ยนยาให้กับเด็กชั่วยามละครั้ง
ข้าเข้าใจแล้ว งั้นขอฝากลูกของข้าไว้กับเจ้าด้วย
อาเหลียง ไปดูซิว่าแถวนี้มีลูกบ้านไหนหายตัวไปหรือเปล่า อย่าลืมล่ะเอากล่องยาของข้ากลับไปด้วย
ขอรับคุณชาย
ที่แท้เขารู้ตัวแต่แรกแล้ว
น้ำเหม็นๆไม่กี่หยดทำอะไรคุณชายของข้าไม่ได้หรอกแค่ดมก็รู้แล้วว่าพวกเจ้าคิดร้าย
คงไม่ใช่ว่าเจ้าเห็นหวยมั่วเล้าตาบอด หรือรู้สึกเห็นอกเห็นใจอะไรหรอกนะ
มันไม่เกี่ยวกับความเห็นใจหรอก เย่เฉิน หวยม้วนแล้วไม่ได้สัมผัสกับน้ำกรดกัดกระดูกของเจ้าเลยสักนิด ไม่แม้แต่สักหยด ดูท่า พวกเราคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา
เมื่อครู่เป็นโอกาสที่ดีที่สุด แถมเขาต้องดูแลเด็กนั่น ไม่ทันได้ระวังตัวเอง หากพวกเราร่วมมือกันแล้วก็ เขาต้องไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราอย่างแน่นอน
เย่เฉิน เจ้าคิดว่าพวกเราสองคนร่วมมือกันก็จัดการหวยม้วนเล้าได้อย่างนั้นเหรอ เจ้ากลับไปบอกนายท่าน ข้าจะอยู่ที่นี่ต่อ จับตาดูหวยม้วนแล้ว
ในเมื่อเราไม่อาจเทียบวรยุทธ์ของหวยมัวเราได้ เจ้าก็ไม่ควรอยู่ที่นี่คนเดียว
ทุกคนต่างมีจุดอ่อน ข้าต้องหาจุดอ่อนของเขาให้เจอ เจ้าบอกกับนายท่านว่าให้เวลาข้าหน่อย ข้าจะต้องเอาข่าวดีกลับไปให้แน่
เจ้าระวังตัวด้วยนะ
หวยม้วนเราถูกลอบทำร้ายอีกครั้งแล้ว คนพวกนี้คงไม่ยอมรามือแน่
一点阳光照不出美满，一点乌云遮不住哀伤。不灵不灵，我们像漂浮在海洋。一把木桨，撑不到彼岸，一滴眼泪模糊了月亮。看看这个世界，总是欠缺一些方向。我们的爱差一点就能全多一点，快要分开的局面。再退一点，这就。